ไว้
เห็นไหมคะ มาหอนเฮียนละเอาหัวเอาคอก ไอ้ทวนแล้วเด็ดอันนั้น เด็ดอันใบขี้เหล็กให้เอาหมดเลยแม่เพราะว่าสิ
เฮ้ยมันแก่
ต้มอันนั้นต้ม ต้มบ่ทันได้แกงดอกต้มใส่สองฟรีซไว้ก่อนเวลามีเวลาค่อยแกง
เมียกูแหล่แล้วมา
ให้เราเด็ดอยู่นี่เดี๋ยวอันสิไปซูมไฟก่อน
เมื่อวานแล้วว่าโอ้ยขี้เหล็กโป่งดี
ให้เรานั่งคุยอยู่ผู้เดียวอยู่นี่แหละ ไปซูมไฟก่อน สวัสดี เอฟ ซี แน่หาย หายที่ว่า เออ <laughs> ไปอันนั้นก็เด้อไปสุมไฟก่อน
ต้มกูสิเบิ่งให้เอง จานละพันตัวมันกินกูกินกูหลังของกูกูบ่ได้กินจานของเขาเด้อ กินจานกูต่างหาก กินข้าวกับบักม่วง บักม่วงมีตัวอัน จืนจนว่ากูว่าสิแกแก่ใหม่มาลำหนึ่ง กับขีดบ่เห็นบ่
เด็ดอยู่นี่ล่ะสิไปสุมไฟอยู่พุ่น พี่น้องว่า อันสิดังเตาถ่าน เตาถ่านหรือสิดังเตาฟืนดี อันว่าดังเตาถ่านดีกว่าเนาะ อ๋อดังเตาฟืนดีกว่าค่ะพี่น้องมันสิได้สุกเร็วๆ อ้าว เตาไฮโซเตาอังโร มา ไปแนมเห็นกันบ่ มันน่ะ สมัยแต่กี้แต่ก่อนก็ใช้แต่เตาฟืนเตาถ่านนี่แหละหุงข้าวนึ่งข้าวเฮ็ดกับข้าวค่ะพี่น้อง เตากงเตาแก๊สบ่มีดอกค่ะพี่น้องเอ้ย มันคือสิหักนี่มันสิรอดบ่ในเตา เตาฟืนนี่แหละค่ะพี่น้อง โอ้ยเหนื่อยเด้ มีแต่เวียกแต่งานค่ะพี่น้อง หญ้าอยู่บ้านก็ยาวยาวว่าสิไป ซื้อเครื่องตัดหญ้า อยู่มาตัดหญ้า เครื่องตัดหญ้าของยายมันหนักแรงโพด บ่ได้ใช้แก๊สเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ใช้ฟืนค่ะใช้ฟืน นี่ล่ะค่ะ สมัยแต่ก่อนอันก็ใช้แต่ฟืนนี่แหละ แต่ฟืนแต่ถ่านหุงข้าวเฮ็ดกับข้าวเนาะ สมัยเป็นเด็กน้อย หุงข้าวก็ใช้ฟืนหุงนี่แหละ บ่ได้เสียเงินซื้อค่าแก๊สซื้อหยังเดะค่ะพี่น้อง เนี่ย เนี่ยซุมื้อนี้คัน คันมันยุ่งยากเราก็ใช้แก๊ส แต่เดี๋ยวนี้คันมีเวลาก็ หมายถึงว่าคนเฒ่าบ้านเราเพิ่นก็ใช้ฟืนใช้ถ่านนี่แหละค่ะพี่น้อง เอาติดเด้อ ติดเด้อลูกเด้อ ใส่เข้าไป เบิ่งค่ะพี่น้อง เป็นตาสิติดบ่นี่ เนี่ย <laughs> ตาสิติดบ่ เตาไฮโซของอันค่ะพี่น้อง แตกหมดล่ะ เตาไฮโซก็ได้ เนี่ย เนี่ย ขวด อันครัวทวดสมัยแต่ก่อนเด้นี่ บ่ม้างออกดอก อันมักมักครัวตัวนี้ค่ะพี่น้อง มักค่ะ ครัวโบราณ เนี่ย เอามาเบิ่งกันมันสิติดบ่ไฟเรา ติดแล้วก็เอาผักขี้เหล็กมาต้ม เนี่ย อยู่บ้านเราค่ะพี่น้อง คือแบบ อยู่แบบสมถะคือแท้จริงอะ เราก็บ่ค่อยได้ใช้เงินหลายเดะ จะใช้เงินหลายก็เวลาซอยงานค่าแซมมีคนตอกคนตายค่ะพี่น้อง ซอยงานนั้นงานนี้ แกงหน่อไม้ แกงขี้เหล็กไปซั้นค่ะพี่น้อง หาปูหาปลาไปซั้น คนสมัยโบราณ คนต่าง คนต่าง คนอีสานบ้านเราก็นี่ล่ะค่ะพี่น้อง คือแบบ ถ้าบ่จำเป็นเขาก็บ่ใช้เงินหลายเด้อค่ะพี่น้อง แต่สมัยซุมื้อนี้เขาก็ คันคนว่าบ่ได้มีเวลาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เขาก็ซื้อแกงถุงหนึ่งแล้วก็แล้ว ถุงละยี่สิบสามสิบบาทเนาะ กินกับข้าวได้สองคาบแบบนี้เนาะ ค่าน้ำ อ่า หมายถึงว่าค่าบ้านบ่ได้เช่า ข้าวบ่ได้ซื้อค่ะพี่น้องอีสานบ้านเรา ถ้าคนบ่มีหนี้ก็อยู่สบายอยู่ค่ะพี่น้องเอ้ย เนี่ย สุมไฟให้มันติดก่อน เราสิไปเอาขี้เหล็กมาต้มค่ะพี่น้อง จ่มอิหยังน้อยายอันนี่ยายอัน เดี๋ยวสิได้ เอ่อ เปลี่ยนเป็น อ่า ป้านำหน้าล่ะ เดี๋ยวนี้เฒ่าแล้วเนาะค่ะ ไปอยู่โรงบาลเขาก็เอิ้นแต่แม่แม่แม่ ตายข้อย เฒ่าแล้วเฒ่าแล้ว เดี๋ยวก็สิฮอดห้าสิบแล้วเด้อค่ะพี่น้อง สี่สิบกว่าล่ะ อีกบ่จักปีก็สิห้าสิบละ อั่น เด็กน้อยพยาบาลก็เอิ้นแต่ข้อยแม่แม่แม่ว่าซั้น โอ้ เนาะ จั่งแม่นให้ข้อยเป็นแม่เร็ว <laughs> เป็นยายเร็ว <laughs> เออ ก็เป็นเรื่องธรรมดาเกิดก่อนก็เฒ่าก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไผเกิดหลังก็เฒ่าหลัง <laughs> อะ ให้ติดเด้อลูกเด้อ เดี๋ยวสิไปเอาขี้เหล็กมาต้ม อุ๊ย พี่น้อง ข้าแต่ไปเอาอันนั้นอยู่ ข้าแต่ไปเอาผักขี้เหล็กนำทวดอยู่ ไฟอันนั้นหมดล่ะ ไฟอันนั้นหมดล่ะ ทวดเลาเด็ดบ่แล้ว เด็ดบ่แล้วง่ายเนาะทวดเนาะ เอาอันนี้วาง เดี๋ยวอันล้างก่อนแป๊บหนึ่ง ล้างขี้เหล็กก่อน ได้อยู่ว่าเต็มหม้อนึ่ง พี่น้องเอ้ย ขี้เหล็กงามโพด โอ้ เตาก็เป็นตาสิหัก เตาก็ได้ สิหักบ่ล่ะนี่ ไปหาฝาปิดก่อนค่ะพี่น้อง ดีแต่ใส่เกิบบูทมา ดีแต่ใส่เกิบบูทมาค่ะพี่น้อง จื้อ ได้จะว่าเต็มหม้อ อ้าว ว่าทีนี้จะเป็นการต้ม จะว่าต้มโดนเติบแล้วก็ปั้นน้ำออก อาจจะต้มสองน้ำเนาะ บ่ให้ผักขี้เหล็กขมแรงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ระหว่างต้มในนี้ อันก็สิไปล้างจานไว้ให้ทวดก่อนเด้อ หลายคนคือสิอยากรู้ว่าการสุมเตาถ่าน เอ้ย เตาฟืน ถ้าฟืนมันหมดเราสิเฮ็ดจั่งใดคะพี่น้อง เนี่ย เราก็เอาฟืนใส่เข้าไปอีก เขี่ยขี้เถ้าออก แต่ว่าอันยัดเข้าไปแล้วเบิ่งหนึ่งหั้น คันมันเตาแบบนี้มันก็สิโล่งดีอยู่ เราก็บ่เป็นหยังเนาะ คันไฟมันอ่อนลงเรื่อย เราก็เขี่ยเขี่ยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาฟืนยัดเข้าไปค่ะพี่น้อง เพราะว่าฟืนมันไหม้ไปเรื่อยเนาะ เนี่ย เป็นจั่งเป็นจั่งใด เดี๋ยวก็บกลง เนี่ย ไหม้ยูคานี่ล่ะค่ะพี่น้อง วิถีชาวบ้านเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอา งัดขี้เหล็กลง นี่ ต้มจักสองน้ำ ต้มให้มันหายขมนิดหน่อย ต้ม ต้มแล้วก็เอาไปไปยินน้ำออก ปั้นน้ำออกแล้วก็เอาน้ำใส่ต้มใหม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ทรพีจำเป็น เนี่ยเราก็ต้มไปเรื่อยๆแบบนี้แหละ ต้มเตาฟืนมันก็สิเร็วแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ไฟหมดเราก็ยัดฟืนเข้าใหม่ค่ะพี่น้อง เนี่ย เดี๋ยวอันก็สิต้มอีกน้ำหนึ่ง ต้มอีกน้ำหนึ่ง แล้วจั่งค่อยไปเย็นน้ำออก แล้วก็ปั้นให้มันสะเด็ดน้ำใส่ถุงใส่ช่องฟรีซไว้ค่ะพี่น้อง ยามบ่มีกับข้าวเราก็เอานี่แหละ แกงขี้เหล็กนี่แหละออกมาเฮ็ดกินเนาะค่ะ เอาขี้เหล็กที่ต้มไว้มาเฮ็ดแกงขี้เหล็กค่ะพี่น้อง ใส่บักพร้าวก็ได้ บ่ต้องใส่ก็ได้ แล้วแต่ไผมักเนาะ เดี๋ยว จั่งใดอันก็ย้านวิดีโอมันยาว อันสิขอจบวิดีโอเพียงแค่นี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่แหละค่ะพี่น้อง อยู่บ้านเรามีข้าวกิน มีบ้านอยู่ บ่ได้เสียค่าเช่า บ่ได้ซื้อข้าวค่ะ อยู่อีสานบ้านเราค่ะพี่น้อง วิถีชีวิตค่ะพี่น้อง ถ้าไผบ่มีหนี้ก็อยู่นี่แหละ หาปูหาปลา เฮ็ดอยากเฮ็ดกินไป เงินก็บ่ได้ใช้หลายเนาะค่ะพี่น้อง แต่ก็ใช้อยู่เวลามีงงมีงานเนาะ กับข้าวกับข้าวก็ซื้อนิดนิดหน่อยหน่อย บ่ได้ซื้อคักแน่เนาะค่ะพี่น้อง วิถีเรียบง่ายอีสานบ้านเราเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อยู่แล้วมีความสุขค่ะ นะ บ่ได้เป็นหนี้ไผก็มีความสุข แต่อันก็ยังเป็นหนี้อยู่ค่ะพี่น้องเอ้ย อย่าไปหาสร้างหนี้เด้อ สร้างหนี้แล้วมันก็ <laughs> มันก็ยังเป็นทุกข์อยู่ค่ะพี่น้อง <laughs> บ๊ายบายค่ะ พ้อกันวิดีโอหน้าค่ะ